สวัสดีค่ะ คุณนายแม่หงทอง เงยหน้าดูกล้องหน่อยค่ะ วันนี้ทำอะไรคะทำอะไรแม่วันนี้
ผัดหมี่
ผัดหมี่แบบอีสานเนาะ อันนี้ใส่อะไรไปบ้างคะ ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมใช่ไหม
เออเอาหมูลงรวน
แล้วก็ใส่สันคอหมูนะไปรวนก่อน แล้วเดี๋ยวเครื่องปรุงที่แม่ใส่มีแล้วมี เส้นเล็กนะคะ
นี่ เต้าเจี้ยว
มีเส้นเล็ก มีซอสปรุงรส ซอสปรุงรส แล้วก็เต้าเจี้ยว ปลีเต้าเจี้ยวมันเหลือก้นขวดเนาะ ก็เลยใส่มาในถ้วยแบบนี้ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บใช่ไหมคะ
เอามาน้ำตาลปี๊บ
นี่ไงน้ำตาลปี๊บ
เออ
น้ำตาลมะพร้าว อันนี้คือทำอะไรคะ รวนหมูเสร็จแล้วก็ตักหมูออกเหรอ
เออ
แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
เอา
น้ำตาลปี๊บใช่ไหมลงไปเคี่ยว
ตาลปี๊บลงเคี่ยว
ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส่
สูตรแม่ไม่ใส่นะคะ แม่จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวแท้จากอัมพวานะ ลงไปเคี่ยวเลยค่ะ
ไว้ หลายโปรดอันนี้ อ่ะ
เคี่ยวให้มันละลายเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำตาลทั้งก้อน น้ำตาลทั้งก้อนกำลังละลายนะคะ จริงๆก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ แต่เนี้ยพอดี ลืมเนาะ เดี๋ยวก็เคี่ยวนะ เอาก้อนเนี่ยถูกับกระทะเดี๋ยวเขาก็จะละลาย เดี๋ยวจะเคี่ยวให้เป็นคาราเมลเนาะแม่เนาะ เคี่ยวให้มันเป็นน้ำตาลไหม้นิดนึงนะคะ จะหอมนะคะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวเป็นจนเป็นน้ำตาลไหม้นะคะ หอมเป็นกลิ่นคาราเมลเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลยนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะได้ที่หรือยังคะ
ใส่นะ
อีกนิดนึงใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปนี่คือทำไงคะ
เอา
เส้นใช่ไหม หรืออ๋อจะปรุงเครื่องปรุงก่อน
จะปรุง
อ๋อสูตรคุณนายแม่หงทองจะต้องปรุงเครื่องปรุงก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่เส้นตอนหลังเนาะ น้องคาวดี้นะคะ น้องคาวดี้ชอบมานอนอยู่ที่ กระถางล้อรถยนต์นะคะ คุณแม่ปลูกผักอะไรตรงนี้ไว้ตายเรียบค่ะ เพราะว่าน้องชอบมานอน น้องเป็นคนขี้ร้อนเนาะ บริเวณบ้านตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ไม่นอนนะคะ ชอบมานอนตรงนี้ นี่ไม่รู้สึกตัวเลยนะคะเนี่ย แอบถ่ายเนี่ย หลับตาพริ้ม สบายใจเฉิบ ได้ที่หรือยังคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วนิดนึง
โอ้เอาอีกเหรอ โอ้โห สูตรคุณนายแม่นี่ต้องแบบเป็นคาราเมลเข้มๆเลยนะคะ เป็นน้ำตาลไหม้เลยอ่ะ
ทีนี้
นี่ก็จะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวพอดีมันเป็นก้นขวดนะคะ ปู้ก็เลยใส่น้ำไปด้วยเนาะ โอ้โห หอมมากๆเลย จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสปะคะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็เคี่ยวเข้าไปอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็เอาหมูนะคะ ที่เราตักขึ้นนะคะ ใส่กลับลงไป แล้วผัดอีกนานไหมคะ
เออ ไม่นาน
ผัดอีกแป๊บเดียวค่ะ ให้หมูมันดูดซึมตัวซอสไปก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นหมูเราจะไร้รสชาติเนาะ
แล้วก็เติม
น้ำเปล่าใช่ปะคะ
น้ำเปล่าลงไป
จากนั้นแม่จะเติมน้ำเปล่าค่ะ เติมเยอะไหมคะ หรือว่าพอท่วม กะว่าพอท่วมเส้นเนาะ เส้นที่ใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ โอ้โห ใครชอบผงฟรุ้งฟริ้งก็ใส่ไปได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ แล้วเคี่ยวต่อไปอีกนานไหมคะ
ให้มันเดือด
เดี๋ยวต้องชิมรสชาติก่อน รอให้มันเดือดใช่ไหม
รอให้เดือดแล้วก็ชิมรสชาติก่อนแล้วก็เอาเส้นลง
โอเค ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ชิมรสชาติดูแล้วคุณนายแม่บอกว่าอ่อนเค็มไปนิดนึงนะคะ ก็เลยเติมซอสปรุงรสเข้าไปอีกหน่อยนะคะ คือทำอันนี้เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็คืออาศัยรสมืออย่างเดียวทำไปชิมไปนะคะ ต้องอาศัยประสบการณ์นะ
อ้าว
นี่พอเดือดได้ที่แล้วแม่จะใส่เส้นยังคะ
ใส่แล้ว
เส้นกิโลนึงใส่แค่ครึ่งนึงก็พอเนาะ เพราะว่ากินกัน4คน ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ที่เขาทำขายในตลาดสดนะคะ ถุงละ10 บาทเนี่ย คือเขาจะไม่ได้เคี่ยวน้ำตาลแบบนี้นะแม่เนาะ เขาจะใช้วิธีรัดใส่น้ำตาล ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วไม่ได้ใส่เนื้อหมูแบบนี้นะคะ เขาจะผัดเส้นเปล่าๆเนาะ แล้วก็เอานั่นมาโรยหน้า ตับไก่ เอ้ยไม่ใช่เลือดไก่เนาะ เลือดไก่หรือว่าเลือดหมู เขาใส่เลือดไก่หรือเลือดหมู เลือดไก่ อันนั้นคือทำขายแบบประหยัดเนาะแต่อันนี้เราก็คือทำกินเองที่บ้านนะคะเป็นสูตรของคุณนายแม่หงทอง อันนี้ผัดไปยังไงคะผัดจนมันงวดเลยเหรอน้ำงวดจนแห้งเลยใช่ไหม
จนมันงวด
สูตรนี้ไม่ได้ใส่ไข่ใช่ไหมคะ
ก็ แล้วแต่ชอบ
แต่จริงๆทอดไข่เจียวแล้วมาโรยเนาะหั่นฝอยมาโรยจะดีกว่าเนาะ แต่โดยปกติก็ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวจะรอจนน้ำนะ มันงวดลงนะคะแล้วก็เส้นมันจะแห้งๆแล้วเดี๋ยวก็สุดท้ายก็มาใส่ต้นหอมนะคะเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีค่ะ
โอ้หมูหลายโพด
ทีแรกจะผัดเส้นแค่ครึ่งกิโลนะคะแต่คุณนายแม่บอกว่าหมูมันเยอะไปใช่ไหมคะก็เลยขอใส่เส้นไปอีกใส่เส้นไปเกือบกิโลเนาะแต่ยังไม่หมดกิโลนึงดีเดี๋ยวลองผัดดูก่อนนะคะ ถ้าเผื่อกระทะพอดีใช้กระทะใบเล็กไปหน่อยถ้าเผื่อกระทะมีที่ว่างเดี๋ยวจะใส่ ไปให้หมดกิโลนึงเลยเนาะ แต่ตอนนี้ใส่ไปประมาณสัก800 กรัมได้ค่ะเส้น เพราะทีแรกกะว่ากินแค่4 คนนะจะผัดกระทะเล็กๆนะคะ แต่พอดีปู้หั่นหมูไว้เยอะนะ ใส่หมูเยอะ เดี๋ยวมันจะไม่สัมพันธ์กับเส้นนะคะ อันนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนี่ต้องใช้พลังเยอะพอสมควรเนาะ ต้องหมั่นพลิกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะไหม้กระทะนะติดก้นกระทะเดี๋ยวจะไหม้ไม่อร่อยนะคะ
คือบ่ตี
เดี๋ยวก็ มีเสียงเรียกร้องให้ใส่ไข่นะคะเดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไป4 ฟองค่ะเดี๋ยวก็จะผัดให้ไข่สุกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ใส่ต้นหอมนะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ตักขึ้นได้เลยค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะผัดหมี่นะคะผัดหมี่แบบอีสานนะคะอีสานอุบลนะคะ ก็คนที่นี่ก็นิยมรับประทานคู่กับส้มตำค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆคิดดีทำดีแล้วก็คิดบวกนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ปู้ด้วยนะคะทั้งช่อง Anyone Can Cook แล้วก็อธิสลา Home Cooking สำหรับคลิปในวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ